สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Digimon Rearise วันนี้ก็มาเปิดกาชาเหมือนเดิมตู้วันจันทร์นี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นตู้ Belphemon กับ Jesmon นะครับ โอเค เปิดกันเลย เดี๋ยวเปิด plugin เหมือนเดิม ตู้นี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีตัวที่ดีๆเก่งๆ แล้วก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ ผมนี่ก็จะมาเปิดให้ดูเฉยๆ ผมก็ สัก ยังไงดี สัก600แล้วกัน ได้ก็ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ผ่าน โอเคครับ เพราะผมมัน เหมือนมีตัวดีกว่านี้อยู่แล้วอ่ะ อย่างชายเกมอนนะครับ มันดีมาก แล้วก็อัลฟามอนโอริเคน อันนี้ใครยังไม่มีไป2ตัวนั้นก่อนดีกว่านะ น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า2ตัวนี้ โอเค ได้สีแดงแล้ว เดี๋ยวไปเปิดเลย โอเค มามันตีแรก ตัวอะไร ได้ไหม สีลุ้งมาแล้ว หน้าตู้1ตัว Belphemon หรือ Jesmon มาดูกัน 2ลุ้ง 2ตัวเลยหรือเปล่าเนี่ย ถ้า2ตัวเลยก็ปิดตู้ได้เลย รอดูรอดู สำหรับตู้นี้ผมรีวิวไว้แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ เข้าไปชมกันได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้โพสต์แล้วกัน เข้าไปดูกันได้นะครับ ความสามารถของ2ตัวนี้นะ มา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มาลงตัวแรก ตัวอะไร ไม่ใช่ ได้ตัวเดียวเหรอเนี่ย ผมก็อยากได้ตัว Belphemon มากกว่านะ ถ้าได้นะ ตัว Jesmon ก็ดี เอาตัวไหนก็ได้มา ตัวหนึ่ง ตัวอะไร ตัวอะไร Belphemon มันกันเฟสได้ แต่เฉพาะสีม่วง ตัวอะไร มา ลุ้นกัน 1 2 3 มา โอ้ Jesmon นะครับ โอเค ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดสัก 3 มันติแล้วกัน 600 เมตร ที่เหลือก็เก็บไว้ตู้หน้า น่าจะอีก2อาทิตย์ หมดเวลา ชายเกมอนกับอัลฟามอน น่าจะมีตู้ใหม่มารอแล้ว ตอนนี้ก็เล่นอีเวนต์นี้ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเปิดอีก2รอบ ตามสูตรเหมือนเดิมให้มันได้ สีเขียว2อันได้แล้วไป มีอะไรไหม โอ้โห เกลือแล้วครับ รอบนี้ วงสีแดง มีลุ้นอยู่ โอ้โห ไม่ลุ้งเลย ไม่มีอะไรมาเลย แต่วงสีนี่มันเหมือนมันจะมีแบบ ลูกบอลมันจะเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า คอยดูนะ แตกเป็นสีลุ้งหน่อย <laughs> ไม่ใช่ โอ้ย เกลือหรือเปล่าเนี่ยกาชานี้ ตอนนี้ก็มี story ใหม่เข้ามานะครับ เข้าไปฟาร์มเพชรกันได้ ก็เป็นอีเวนต์ season 2หรือเปล่านี่แหละ แล้วก็ challenge เข้ามาอีก2อัน เก็บของกันไป เดี๋ยวสำหรับคลิปจัดทีม week นี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ว่าตัวอะไรเหมาะ week นี้ แต่ก็ยังเป็นชายเกมอนเหมือนเดิมแหละนะ ผมว่า ตัวอะไรยังเก่งเลย ขอแค่ติดไฟ โอเค ตัวอะไร สุดท้าย เปลี่ยนไหม โอ้ ไม่เปลี่ยน ก็ เหลือเพชรไว้เปิด ตู้ต่อไปบ้าง โอเค เหมือนเดิม มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ส่วนนี้ มาเปิดให้มันได้ปลั๊กอินเนี่ย แต่หลักๆแล้วผมก็จะได้นะ หน้าตู้อย่างน้อยก็1ตัวนะ ได้ไหม อ๋อ ยังไม่ได้ เปิดต่อ ตอนนี้ก็อยากได้ Belphemon อีกตัวให้มันครบ ถ้ารอบนี้ได้ก็ได้ ก็โอเคปิดเลย แต่ถ้าไม่ได้นี่ก็ ไม่เป็นไร ช่างมัน มา ผีเสื้อสีฟ้านะครับ จะได้ไหมวงสีเขียว มีอะไรมาไหมลุงสักเม็ดหนึ่ง โอ้โห มันจะเปลี่ยนสีให้ไหมเนี่ยโอ้ยสีเหลือง วงสีเขียวนะเนี่ยผีเสื้อด้วย ต้องมาแล้วดิ ขอหน่อยขอหน่อย มาสิ เปลี่ยนสีไหม ไม่เปลี่ยน เอ้าแล้วผีเสื้อมันไม่ได้ลุ้งเหรอ เหลืออีก4ลุ้งบ้างไหมเนี่ย ก็น่าจะลุ้นตัว เม็ดสีส้มมันนั้นให้แตกลุ้งได้ มันจะแตกไหมเนี่ย โอเคมา ไม่มา อีก2เม็ดสุดท้าย สุดท้ายแล้ว มาไหม มา เปลี่ยนสี เกลือนะครับโอเคอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ตัวนี้ เป็นเหมือนมันพาสซีฟมันเหมือนจะซับให้ตัว คามนะครับ บวกเลือด 30% หรือเปล่าของสีคามนะ นี่ Belphemon โอเคหน้าตัวหนึ่งตัว ก็เดี๋ยว ไปปั้นก่อน Cat Battle มา2ตัวนี่โอกาส drop มันก็จะยากๆหน่อย ก็น่าจะนานหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดู plugin ก่อนว่ามีขายไหม Jesmon โอ้ไม่มีมีแต่ Belphemon นี่ไง โอ้ ในเพชรพาร์คก็ไม่มี โอเคครับ ยังไงก็น่าจะจบเป็นเท่านี้ละ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็ผู้ติดตามใกล้100คนแล้วยังไงฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ